สวัสดีครับผม ผมวิเศษถนัดปอกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งไทยและต่างประเทศด้วยนะครับผม วันนี้หยุดครับ ชอบขายผลไม้ตามฤดูกาลในเมืองนะครับอุบลนะครับผม ละครั้งก็จะหยุดหนึ่งวันนะครับ เพื่อมาดูพืชและสัตว์ที่เลี้ยงไว้นะครับ ที่บ้านนะครับ ที่บ้านตรงนี้ก็คือ บ้านโนนทรายนะครับตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลนะครับ ที่ผม ไว้เลี้ยง พืชเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่นี้นะครับบริเวณนี้นะครับ ท้องทุ่งนี้นะฮะ วันนี้จะพามาทำคลิปอ่า ดอกซาดนะครับพาไปดูดอกซาดนะครับ ที่ขึ้นตาม ที่มันหล่นตาม ท้องไร่ท้องนาครับท้องนาเรา ขึ้นตามท้องนาต้น ต้นซาด แต่ที่มันจะเป็นฤดูกาลที่มันดอกมันหล่นครับ ช่วงธันวามกราครับ เต็มท้องทุ่งเลยครับ นี่ต้นมันอยู่ข้างหลังผม นี่ครับต้นซาดครับ เราจะพามาทำคลิปนะครับ นี่คือดอกซาดครับ อันนี้ก็คือผมเก็บไว้ฮะ เก็บได้ ห้าหกต้นนะครับได้สวยมากหอมแล้วไม่กลิ่นหอมเลย นี่ฮะดอกซาดนะครับเยอะทำนาวันนี้จะมาทำคลิปกัน จะมาร้อยพวงมาลัย ดอกซาด ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะ นี่ก็คือ ต้นซาดนะครับ อยู่ตาม ทุ่งนานะครับ บริเวณนี้ก็จะมีหลายต้น ทุ่งนา ตามกันเทนานะครับ นี่ก็จะเป็นต้นสะแบงเลยนะ ต้นสะแบง บริเวณนี้ก็จะเป็น ต้นซาดเยอะครับสิบกว่าต้นนี่ หนึ่งสอง สูงนะ ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับนี่ต้นตรงสูงเนี่ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยตามกันเทนาครับผม แต่เราจะเป็นเก็บดอกซาดครับที่มันหล่น ตามพื้นนะครับ เก็บมาร้อยมาไหลนะครับผม เก็บดอกซาดนะครับผม ดอกมันก็จะเป็นอ่า สีชมพูนะครับ สีแดงสีขาว นี่ฮะดอกสาด หอมครับ หอมแบบธรรมชาตินี่เราจะ เก็บมา ร้อยมาลัยครับผม มันกำลังหล่นเลยฮะ สูงครับหลายปีแล้วนะนี่ สามสิบปีขึ้นไปแล้วมั้งนี่หล่นเลยอัน ช่วง อ่า เดือนธันวาถึงเดือนมกรานะครับผม มันก็จะเป็นดอก หล่นมานะครับ วันนี้วันที่เก้ามกรานะครับเนี่ย หน้าหนาวมันก็จะหล่นเป็นดอก อย่างนี้นะครับผม เยอะแยะครับตามทุ่งนานะครับผม เขาเรียกดอกซาด สีแดงอมชมพู สีขาวปนไปนะครับ กลิ่นก็จะหอม เราจะ มาร้อยมาลัยหอมๆครับผม เก็บเอาดอก นี่นะฮะ เก็บดอกซาดครับผม เยอะครับแล้วผมก็เก็บไว้ รวมกันมาแล้วละฮะ เจ็ดแปดต้นนะครับในบริเวณนี้ ก็ มันจะคล้ายๆดอกสะแบงนะครับผม ดอกสะแบงจะจะเล็กกว่านี้ครับดอกสะแบง มันก็หล่นเหมือนกันฤดูกาลเดียวกัน ตอนนี้ดอกสะแบงก็ ก็กำลังหล่นเหมือนกันครับแบบเดียวกับดอกซาดเนี่ยแต่มันจะเล็กกว่า คล้ายๆกันนะ ดอกสะแบงกับดอกซาด ออกดอกแล้วจะเป็นไอ จะมีปีกออกมานะครับเพราะหลอกมันหล่นนะฮะ ช่วงเดือนกุมภามันก็จะผลิเป็นเป็นเป็นลูกนะครับเป็นหมากนะครับเป็นผลมัน หลอกหล่นมาแล้วก็จะ แทงปีกออกมา ก็จะเป็นผลออกมาครับ เดือนกุมภาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นผล พอมันหล่นหมดแล้วฮะ ดอกซาด ก็เหมือนกันกับดอกสะแบง เปลี่ยน ใบเปลี่ยนผลเดือนเดียวกันกุมภา เข้าหน้าร้อน ก็คือมันจะหน้าหนาวมันจะเหมือนกันแหละเข้าหน้าร้อนมันก็จะเป็นผล แล้วก็ร่วง หมุนปิ้วลงมาทีนี้อ่า ปิ้วติ้วติ้วติ้วเหมือนคอปเตอร์นะฮะ ถ้ามันเป็นหมากแล้ว แต่เคยเดือนเมษาด้วยฮะ มันก็จะหมุนเป็นหมากติ้วติ้วมาให้เราดู แต่เดือนมกราธันวานี่มันจะเป็นดอกก่อน หมุนมาอย่างนี้ อ่ะ เก็บ มาให้ดูเยอะนะฮะเดี๋ยวเราเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเราไปอ่ะ ไปร้อยเลยแล้วกันครับผม เก็บมาเยอะนะ พอดีก็เก็บมา เป็นกระทงเยอะแล้วนะฮะ นี่ ต้นสาดนะครับสูงมากสูงกว่าตึกอีก สาม ยี่สิบสามสิบเมตรเนี่ยนะ นี่ ตรงเวเวนอะนานี่ฮะ ก็เก็บไปใบใบมันก็มีประโยชน์นะ ใบมันสมัยโบราณนะครับเขาทำเป็นหลังคานะครับ ขากันเป็นฝาสมัยก็ไปใช้สังกะสีละห้าสิบปีที่แล้วฮะ เป็นฝา บ้านหลังคา มีประโยชน์ครับมีประโยชน์มากนะสมัยก่อน ใบสาดเนี่ย ทำเป็นฝาหลังคายังดีเลย สมัย ขี่เกวียน โอเค แล้วเราไปร้อยกันครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเก็บไปเยอะแล้ว ไกลๆนั่นก็จะเป็นวัวควายครับ ตามทุ่งนา ช่วงนี้ก็ดอกสาด ปลิวหล่นนะครับ เดือนกุมภามันก็ผิดเป็นหมากแล้วนะครับ แทงปีกออกมาก็หมุนติ้วติ้วลงมา โตไปเดือนเมษามันก็หล่นมาเนี่ยหมาก ฮะเราไป เสร็จแล้วเราไปร้อยให้ดูครับ ครับต่อไป อ้าว เราเก็บดอกซาดมาแล้วครับเราจะมาร้อยมาลัยนะครับ อันดับแรกเราก็มาเตรียมอ่ะเข็มกับด้ายก่อนนะครับ เข็ม ก็ได้ เข็มเล่มใหญ่นะครับ สอดไล่เข้าไป ก็ร้อยธรรมดาเลยนะครับ กระดอกมันมีรูอยู่ มัด ไปได้เพราะมันร่วง อ่า ร้อยไปเลยง่ายวันนี้ เสียบไปเลย เข็มหล่น ง่ายๆครับง่ายๆ มีรูอยู่ครับตรงนี้ เข็มเสียบเข้าไปกันเอง เห็นไหม แต่กลิ่นนี่หอมมาแต่ไกลแล้ว เห็นไหมเสียบเสียบลงมาไป เอางี้ดีกว่า ไปดูตอนท้ายใกล้จะเสร็จดีกว่าเดี๋ยวถ้าร้อยนี่มันเยอะเป็นกระทงสองกระทง เป็นร้อยร้อยดอก <laughs> ดูตอนท้ายดีกว่านี่รู้วิธีนะทำเนี่ยเสียบลงมาอย่างนี้แค่นี้ เสียบขึ้นเสียบ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็จะไปคล้องคอ เสียบลงไปเลย เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการใช้เวลาดูตอนท้ายใกล้เสร็จดีกว่า ท้ายคลิปดีกว่า เสียบไปเรื่อย อ่ะเราตัดคลิปมาที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายเอาที่ดอกที่ดอกสามร้อยดอกกูดอกเลยโอ้โหคงยาวนะดู นี่นะฮะวิธีร้อยนะครับง่ายๆครับใส่ดอกมาแล้วก็เสียบมาอย่างเงี้ยเข็มกับได้ ไปอย่างนี้นะครับเพราะมันมีรูอยู่ร้อยง่ายๆมันมีรูอยู่ นี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยว คงได้ชมผลงานกัน เสร็จ ว่ามันจะสวยขนาดไหนหอมนะครับมาลองไอ มาใกล้จมูกเลยหอมนะคองคอ หอม หอมอมเปรี้ยวหน่อย <laughs> เพราะว่ามัน มันโดนแดด มันไม่ อันนี้นะ ไม่สดนะ แต่หอมครับขนาด โดนมาสองวันก็ยังหอมอยู่เลย เอาเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เอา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  นี่ขนาดตัดว่าไอ้ใกล้จะเสร็จแล้วก็ยัง <laughs> เยอะอยู่ดี เสียไป พอยัง ว้าวยาวแล้วยาวแล้วยาวแล้ว แต่ว่าเขาไม่เห็นใครทำขายนะเพราะมันหายาก ต้นหนึ่งกว่าจะได้ทีละ ยี่สิบสามสิบดอกนะครับ ผมเลยทำให้ดูอ่ะพอละ ของขอเลย สุดยอดเลยเนี่ย ออกมาออกมา เสร็จแล้ว เราจะไปผูก ผูกได้แล้วนะครับ เสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวได้ชมผลงานนะครับผม ว้า โอ้โหสุดยอดเลย สวยมาก เออ เออ เต็มร้อยให้เต็มร้อยเพราะมันหายาก <laughs> เป็นเสร็จวิธีทำนะครับร้อย ร้อยมาลัย ดอกชาตินะครับ ก็ร้อยไม่ได้ตามเข็มนะไม่รูอยู่มันไม่รูดอกไม่มีรูง่ายๆ หาดูได้ยากครับ สวยมาก หอมมาก กลิ่นนี่อย่างนี้เลยครับ ครับ เพื่อนๆว่าไงครับทำให้ดูแล้วนะทำเป็นแล้วนะ พวงมาลัยดอกซาด เป็นไงครับ เดี๋ยวคงคงต้องถ่ายรูป ไว้สักรูปสองรูปนะฮะ ครับก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ทำให้ดูนะครับถ้าเป็นทำตามได้นะครับ พวงมาลัยดอกซาด ครับ หอมมากเลยครับ ทำให้ดูคลิปยาวเลยครับ อ่ะ ก็ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับก็ฝากติดตามอ่ะ วิเศษถนัดปอกนะครับทางโซเชียลนะครับอ่า เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้อง ถ่ายไว้สักรูปแล้วนะ สวยมาก